สวัสดีค่ะ หนูชื่อฮารุ
สวัสดีค่ะหนูชื่อฮันนี่
<laughs> วันนี้เราก็จะมายั่วเพศที่อันเลียวบ็อกซิ่งซิงซิง
โอ้ นี่ขนาดยังนะยังไม่ถ่ายดูดูดู นี่บ้านไมเคิลเด็ดมาก
ทำอะไรกันครับ
ดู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 
ทำกัน
อะไรพี่ ไอ้มึงอะไรกู อะไรกู ฉันกลัวฉันกลัว
ของดีของเด็ด
โอ้โห
ซอมบี้
บึ้มบั้มอุ้ย
ไม่หลบพี่พวกหน้าสิว
ดูคนเลย
อุ้ยอุ้ย
อูลาอูน
ลาอูน
ซอมบี้เอ็กจาด
พี่กับผมหน้าห้องได้ไหม
อุ้ยอภิชาติฟาร์มเต็มเลย อุ้ย เราต้องมีซาวหน่อยไหม
โหลพี่ค้างหน่อยดิพี่
ไปขอกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
อืออืออือ
ใครปวดขี้ครับ
อาจารย์ดำกูขึ้นว่ะไอ้เหี้ยอาจารย์ดำกูขึ้นไอ้เหี้ย
อาจารย์ใจเย็นใจเย็น
ไอ้นี่มันมา ต่อหลังกูนี่ว่า
คนนะครับ
ดูหน้ามันดิไอ้เหี้ย
เต็มเต็มคาราเบล ว่าไง
ใครหมาต้องมาดูห้องนี้
ห้องไหน
อีกห้องหนึ่งอะห้องตรงข้ามอะนึกว่าทำอะไรกันเขาร้องเพลงกัน ดูดินี่ห้องนี้
เธอเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ เธอเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอ มีอะไรให้เธอเพียงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน
โอ้ยมันกดเซ็กมาหาฉัน
ไหม อยากให้เธอลองรัก
โอ้ยใจเย็นพี่
เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วย
จริงห้องนี้โคตรน่ารักอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ
อ้าว
อ้าว เอามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าพี่เอาเป็นว่าพี่ไม่เห็นผมพี่
ผมบังทำไม
ช่วยด้วยจีโดนตอกแล้ว
โอ้มีซาวขอซาวทีเดียว
ลองไปจบเลย
พี่ขอซาวด้วยนะพี่ขอซาวด้วย
ซาวอะไรอ่ะ
ซาวเอฟเฟกต์
ที่มัน
ตกอะไร
ข้างอ่ะพี่
ซาวเสียงอ่ะพี่
ขอซาวหน่อยขอซาวหน่อย
อีออีอ
ได้ไหมพี่
ใช่ใช่ อุ้ยเอาค้างเลยพี่จัด
ลองวะ
ดูดีด้วยที
ช่วยกูด้วย
ป๊อปป๊อปสวย
บอกพี่ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยก็ได้นะพี่
ขอเสียงหน่อยพี่
โอ้
โหเล็กจัดเล็กจัด
เอา
ไปกูพอโอ้โหเสียง
กูไปแล้ว นี่ดีกว่า
เดี๋ยวไปก่อน
คนเยอะจังวะ
ขัง
เปิดห้องนี้เต็มเลยน้อง
โอ้ห้องนี้คนเยอะ
ขวาไปห้องนี้น้องไอ้เหี้ยขวาค้างกันแล้วน้อง
เอ้หลบดีหลบดี
เอ้ไอ้เหี้ยโคตรเบี้ยวอะไร
หลบไอ้เหี้ยหลบหลบ
What the fuck ห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำไม่มีเลย
บอกแล้วพี่จะไปกินเยอะ
แดงเลยแบบแก้มแดงเลยอะ
เอาซะแห้งเลยนะพี่
โอ้เอาซะแห้งเลยนี่มาแล้วเดี๋ยวพี่เด็กเอ็นน่ะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
พี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อโทษครับโทษอ๋อก็คือเมื่อกี้ก็คือเห็นอยู่ตรงห้องน้ำเมื่อกี้
พี่แก้มแดงเลยอะพี่
อยู่ด้วยดี
หิวว่าอยากผ่านสายแลนอ่ะ
อยากผ่านสายแลนนะ
ใช่ อยากผ่านสายแลนอ่ะเปิดโลกอ่ะ
อันนี้มันจะเอากูแล้วซอยเนี้ยอยู่บ้านอุ้ยอยู่บ้านข้างล่างอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ช่วยด้วย
ข้างล่างเลยเหรอ
ใช่บ้านข้างล่างอ่ะบ้านหลังถัดไปอ่ะ เข้าประตูใหญ่ๆประตูเหล็กอ่ะ <coughs> อันนี้มันเอาจริงนะนี่มันบอกไม่ไหวแล้วเซียน
โอ้พี่ ทำอะไรเพื่อนหนูเนี่ย
เขาบอกว่าแป๊บหนึ่งน่าจะไปทำอะไรอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาให้ <laughs> มานี้ โอ้โหเราก็นะ
โคตรปั่นอ่ะ นี่หนองอะไรวะเนี่ย ปกติไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะเนี่ย พีชีพจัดดีนะเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร อุ๊ย อย่าหาอาชีพ
เราเธอมาแล้ว
อือหือ
โอ้เหมือนกูเลยไอ้
นี่อีสันตรงใจแก่มาไงเนี่ย
ทำไงให้ออก
ด่าเฉยว่าอีแก่มาไงมันด่าเฉย
นี่มาไงอ่ะ
ไอ้กิม
เพื่อนเราเพื่อนเรา
กูแก่มาไง
เอาดีๆเขาไม่เห็นเปิดไมค์เลยนะ
ใช่ เปิดไมค์หน่อยอ่ะ
อ๋อเอ็งเปิดไมค์ได้ปะ
เองทำอะไรเพื่อนเราเนี่ย
อะไรนะ
เองเอาเพื่อนเรามาทำไม
เออเราหิวแล้วจะผ่านไต่แลนมันนี่แหละ
เฮ้ยเพอเจอร์อ่ะ
เอ้ยไม่เพอเจอเจ้าแล้วนี่เองมาขัดจังหวะ
เอาดี
เออ
นี่มึงแบบว่าสภาพจนแบบต้องมาหาในเกมแล้วเหรอ
โหข้างนอกก็หาแล้วเด็ด
ทำไมหาไม่ได้หรอเบ้าหน้าไม่ดีหรอ
หาได้เด็
อ้าวแล้วทำไมต้องมาเอาในเกมอ่ะ
เอาหมดอ่ะเดี๋ยว
เอ้ยเบ้าหน้าไม่ดีหรือเปล่า
ไม่รู้ดีไม่ดีแต่มีเงินจ่ายเขาเอาแล้วเด็
เพอเจอนะ
รออะไรอ่ะมีเงินจ่ายจบอ่ะตรงๆเลยอ่ะ
เพอเจอเอาเพื่อนกูคืนมาเลยไปเพื่อนกู
เอา
เอ้ยเอามา อุ้ย
อีแก่งไปไกลตีนได้ปะ
โอ้ยมึงนี่นะ
เดี๋ยวมึงจะร่วมด้วยอ่ะ
โอ้ยอย่าปัญญาอ่อน
จะร่วมด้วยใช่ไหมล่ะ
โอ้ร่วมด้วยได้ไหมคะ
เอาด้วยใช่ไหม
โชคดีนะฮารุไปละ เรียกกูอีแก่ เรียกกูอีแก่ เรียกคนว่าน้องสาวเรียกกูอีแก่
อะไร
แกอายุเท่าไหร่นะ OC น่ะ
อะไรนะ
OC อะไร OC อะไรอายุอ่ะ
18
โอ้เท่าเนี่ยเกือบเท่าเลย
หรอ
อีแม่งด่าเราอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งแกนะเรา OC เลยดีกว่าตรงๆเลย
แกอยู่ไหนล่ะ
ลาดพร้าวอ่ะ
ลาดพร้าว
คิมทรงนี้ผ่านปะ
ใช่
ลาดพร้าวแถวบ้านกู ไปกระทืบ
แถวบ้านเลย
เออเรามีรถเนี่ยไปได้หมดเลย
อะไรไม่รู้บอกแถวบ้านไปก่อน แล้วก็ให้มันไปอ่ะแล้วก็บิด
เราอยู่ใกล้ๆไอเนี่ยมูนสตาร์สตูดิโออ่ะรู้จักปะ
คุณอ่ะ
ไม่เรียกกูอีแก่กู
เราอยู่แถวเซ็นทรัลอ่ะ
อ๋อ
เซ็นทรัล
ไม่ไกลไม่ไกล
เฮ้ย
เราไปเดินอยู่
ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้เหี้ยแถวลาดพร้าวเนี่ย
ดีมันใกล้มากเลยเหรอ
อืม
แกนัดตลาดตรงอ่ะ
นัดอะไร
ลองแก OC อะไรเงี้ย ลองแกข้างนอกอ่ะ
มันก็หิวเกิน
เออ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นแหละ
เรายังไม่เคยเรากลัว
เอาดีๆพูดเป็นเล่น
เราซิงอยู่ อุ้ยเสียงกู
แล้วรออะไรไม่เปิดอ่ะ
ไม่เอาเราไม่กล้า
โอ้ยเอาเดี๋ยวมันหิวเกิน
เออหิวจัด
มันจะมาเซ็ตหยอแล้วเนี่ย
แกรออะไรไม่เปิดหรอ
เอาจะไม่กล้าไปเลยเรียกกูอีแก่
เรากลัว
จะกลัวอะไร
แล้วบอกว่าอีแก่จะมาร่วมด้วยเหรอ
เออชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว
แกกลัวอะไรเนี่ย
วาร์ปหนีเลย
เราไม่กล้าเปิดหรอก มันยังไม่ถึงเวลา
อันนี้ดีแล้วแกว่าเราเปิดยัง
แกเปิดยังอ่ะ
ก็เปิดแล้วเด็
มันบอกว่ามันเปิดซิงแล้ว เป็นไง
งานไวอะฮะ
เป็นไงบ้าง
โหดีจัดอะดีจัด
จริงเหรอ
ใช่ใช่
สภาพนี้กูว่าแม่งตอแหลวะแม่งยังไม่
แกไม่เคยจริงจังดิ
ใช่เรายังไม่เคยเลย
เก็บไว้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้คิม
เออเก็บไว้ใช้กับเราใช่ปะล่ะ
เมื่อกี้มันทักฮัลโหลครับใช่ไหมบอกว่ามึงมากวนเฮียอะไรเนี่ยออกไป
ดีแกเอาปะเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับเลย
ไม่เอา
แกแม่งขายฝันนี่ว่ะ
เราไม่พร้อม
เป็นไรไม่พร้อมอ่ะ
เดี๋ยวเรากลัว
กลัวเนี่ยนะ
ของเรายังฟิตอยู่เรายังไม่เคยแย่อะไรเข้าไป
เอาดี แกไม่เคยทำเองเหรอ
ไม่ขนาดนิ้วเรายังไม่กล้าแย่เลยเรากลัวเจ็บ
แกทำอะไรไมเคิลเนี่ย
เราแค่พาเพื่อนมาดูเฉย
เราเห็นเพื่อนกับแกนี่อยู่นานละ
คิมนี่ได้อีแกสมใจแน่ถ้าใช้ส่งเนี้ย
เออ
ๆหืม
เราเห็นเพื่อนกับแกนี่อยู่นานแล้วตรงเนี้ย
โต้นี่อยากฟังเสียงตอนด่าด้วยจะได้
ไปเดี๋ยวไปเราทำไม่ลงว่ะ
เอาอีเฮียเป็นอีแก
เดี๋ยวเราพาแกไปส่งแล้วกัน
เขาบอกว่าไปดีกว่าวะแล้วทำไม่ลงว่ะ เฉย
อันนี้
จะมีความเป็นสุภาพบุรุษว่ะ
เจอกัน
อันนี้